คนต่างวัดวนบี้คู่กี้สูสีกันมาว่าอย่างไงธิดาโอนคำธิดาหงคำวนบี้สูสีกอดคอหอมแก้มกันมาแล้ว
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมจับตาดูดีๆโอ้โหไม่ได้เปรียบสีเปรียบจะในหลังนั้นหลังนั้นสิกันจากนี้รอบสองรอบสามเดี๋ยวก็รู้ว่าไผ่เป็นไผ่ก็ใส่มาตรงนี้โอ้โหโอ้โหแต่ต่อแต่คนตรงนี้จังเบียดกันอยู่โอ้ครับจะได้ตรงนี้จากมาอยู่ใครตอนนี้เขาสู่ทุนเลยอีกวันสองทุนจะเข้าสู่ทุนในดูดีตรงนี้โอ้โหดูกันตรงนี้ใส่กันมาจัดเลยทีเดียวโอ้ครับผมจะหนีตลอดไว้ดูดีๆจะหนีตลอด
อีกไม่กี่เที่ยวทุกอย่างจบลง ก็จะเข้าสู่พิธีปิด โอ้โห ถือว่าวันนี้เราทำเวลาได้ดีครับ เมื่อวานก็ขยับเมื่อวานทั้งวัน
เมื่อวานก็ดีเหมือนกัน
ครับผม แต่เมื่อเช้าก็มาต่ออีกจากเมื่อวาน
ครับจบจากเที่ยวนี้เราจะไปปิดสนามด้วยเรือยาวใหญ่
โอ้
และใหญ่ยาวครับประเภท 55 ใบพาย
ครับผมเที่ยวสุดท้าย
รอบกลับสายน้ำ
ครับผม
เป็นเที่ยวสุดท้าย
มาแล้วจ้า
เอาละครับออกมาไม่พูดไม่จาไม่ว่าอะไรครับเที่ยวนี้มาดูสิว่าเรือดีที่เป็นธรรมดามีนามว่าสุวรรณหงษ์ร่องน้ำสีน้ำเงินต้องเผชิญกับเรือดีที่เป็นธรรมดามีนามว่าธิดาหงษ์ครับใส่กันมาแบบพระประเถิงเลยทีเดียวทีเดียวว่าใครดีใครได้ใครใหญ่ใครอยู่ใครใหญ่เป็นรองแชมป์ระดับที่2สนามนี้มาดูสิว่าใครจะไปจะอยู่พี่น้องจากบ้านดงเบิกเจอใครไม่เจอเดินมาเจอกับพี่น้องจากบ้านท่าหนองเทาเริ่มจะเขย่าแรงแสงดีแล้วตอนนี้คู่ขี้สูสีคู่ขี้สูสีเริ่มจะอัดกันมาทีนี้ดูดีดูดีใส่กันมาแบบที่นี้ว่าไม่มีใครยอมใครแล้วเที่ยวนี้เอาแล้วครับเรือทั้งสองลำเริ่มจะคุยกันไม่ลงตัวแล้วจุดเป้าหมายอันเดียวกันอยากจะได้รองแชมป์ลำดับที่2ในเที่ยวนี้เริ่มใส่กันมาจ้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 าเลยทีเดียวแล้วจ้า
เอาว่าแล้วก็ว่าแล้วก็มาดูกันว่าเที่ยวนี้จะเป็นเที่ยวสุดท้ายใครจะเป็นผู้ชนะเพราะว่าผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาคนละเที่ยวมาดูที่ว่าทางด้านสุวรรณหงษ์พี่น้องจากท่าเรือชมชื่นท่านดวงใจนายนะว่าอย่างไงเบียดเสียดสีกันมานายหัวก็เริ่มพายนายท้ายก็เริ่มสูบต่างคนต่างอัดต่างคนต่างวัดวนบี้คู่กี้สูสีกันมาว่าอย่างไงธิดาโอนคำธิดาหงคำวนบี้สูสีกอดคอหอมแก้มกันมาแล้ว
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมจับตาดูดีๆโอ้โหไม่ได้เปรียบสีเปรียบจะในหลังนั้นหลังนั้นสิกันจากนี้รอบสองรอบสามเดี๋ยวก็รู้ว่าไผ่เป็นไผ่ก็ใส่มาตรงนี้โอ้โหโอ้โหแต่ต่อแต่คนตรงนี้จังเบียดกันอยู่โอ้ครับจะได้ตรงนี้จากมาอยู่ใครตอนนี้เขาสู่ทุนเลยอีกวันสองทุนจะเข้าสู่ทุนในดูดีตรงนี้โอ้โหดูกันตรงนี้ใส่กันมาจัดเลยทีเดียวโอ้ครับผมจะหนีตลอดไว้ดูดีๆจะหนีตลอดรอดฝั่งแล้วมันนี้ใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาแล้วไม่ธรรมดาแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยมันจะเป็นสีสีแดงสีสีน้ำเงินถือว่าวันนี้เผชิญหน้ากันผมจึงบอกท่านแล้วว่าจะจบแบบไหนจะจบแบบเท่ๆหรือจะจบแบบเก๋ๆเอาแล้วเอาแล้วทำไมต้องหยุดพายแล้วจะไฟช็อตหรือยังไงโอ้โหไม่ธรรมดาแล้วเริ่มสับมาเริ่มสับมาสับมาโอ้ยเจ้าตัวเล็กๆเจ้าตัวน้อยไม่ธรรมดาเอาเลยลูกเอาเลยลูกเอาเลยสุดท้ายก็
หัว
เข้า
เข้าเส้นชัย
เส้นชัย
ปาดเกิดมาบ่เคยพ่ายเลี้ยเมียป่านนี้
ทางกรรมการทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินให้เรือที่ชนะในเที่ยวนี้ ล่องน้ำน้ำเงินสุวรรณหงษ์เป็นผู้ชนะในเที่ยวนี้ครับสุวรรณหงษ์ได้ลำดับที่3นะครับหงส์คำลำดับที่4ครับพี่น้องครับ30ท้องถิ่น
เบิ่งลี่ล่านั่งไหพี่น้อง
เอาเริ่มกันเอาเริ่มกันฟาดกันนั่งไห3 4 8เช็ดเช็ด เอาแม่ขึ้นมาลง
เอาฟังการประกาศผลครับ
สุดยอดแล้วสุดยอดแล้วไม่ว่าเป็นสุวรรณหงษ์นั่นก็ธิดาของคำเก่งแล้วลูกเก่งแล้ว
เอาละครับพี่น้องชาวเรือครับ วินาทีที่พี่น้องกำลังรอคอยได้เดินทางมาถึงแล้ว
ดีแล้วลูกดีแล้ว
ลำดับต่อไปครับ เป็นการชิงชนะเลิศประเภท55ใบพาย
ได้
รอบกลับสายน้ำ เรามาดูสิว่า พรเจ้าย่ามณีนาวา วันนี้ต้องโคจรมาพบกับ เพชร พัชระไทยน้ำทิพย์อุบลกับบุรีเที่ยวนี้ใครจะได้ รองถ้วยพระราชทานมาดูกัน
เทศบาลตำบลกุมภวาปี ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ภูมิใจเสนอ เรือคู่ชิงชนะเลิศประจำสนามลำเปล่า อำเภอ กุมภวาปี ปี 2566 ได้แก่เรือ พรเจ้าย่า มณีนาวา พบกับเรือ เพชรพัชระไทยน้ำทิพย์ ขอเชิญท่านติดตามรับชม ได้ณบัดนี้